ก็ขอสวัสดีนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับเพจ Slot Hacker ของเรานะ วันนี้นะผมก็จะมาแนะนำเกมแล้วก็แนวทางการใช้สูตรให้กับเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ โดยที่วันนี้นะผมจะมาดูสูตรพร้อมกับแนะนำแนวทางการซื้อ free spin นะครับ อ่าวันนี้มาในรูปแบบการซื้อ free spin นะ ผมดูสูตรอยู่ที่ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์นะครับกับเกม Egypt Book นะ วันนี้ก็จะมาใช้แนวทางการซื้อ free spin บวกกับการดูสูตรไปด้วยนะครับ เกม Egypt Book นี่นะครับมันเริ่มต้นอยู่ที่ราคา สามร้อย บาทนะ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะยังไม่มีแนวทางการเล่นนะครับ ก็ต้องบอกว่าก็เป้าหมายแรกเลยก็คือกำตังเข้ามา สามร้อย นะ อ่าแล้วก็เข้าไปซื้อ free spin ในเกมนี้กันนะครับ ที่ผมเลือกเกม Egypt Book นี่นะมารีวิวให้กับเพื่อนๆเนี่ยต้องบอกว่าผมทดลองมาหลายเกมแล้วนะอืมของค่าย พี จี เนี่ยเกมนี้นะ มันดูว่ารูปแบบการแจกโบนัสของมันเนี่ยดูคุ้มสุดแล้วนะในการซื้อ free spin นะครับผมก็เลยดูสูตรแล้วก็เข้ามารีวิวเกมนี้ให้กับเพื่อนๆดูนะครับอ่าเบื้องต้นเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถซื้อได้ขั้นต่ำในราคา สามร้อย นะ แต่อย่าลืมนะก่อนจะซื้อเนี่ยก็ต้องดูสูตรก่อนด้วยนะครับรูปแบบของการแจกรางวัลเนี่ย มันจะต้องได้ scatter อย่างน้อยก็ สี่ห้า ตัวนะครับนี่เราได้มา ห้า ตัวใช่ไหมแล้วก็ไปสุ่มเลือกวงล้อกันนะครับที่ผมบอกว่ามันดูได้เยอะกว่าเกมอื่นๆเนี่ยเพราะว่าถ้าเราสุ่มเนี่ยแล้วมันได้สักคูณ สิบเก้า แล้วก็ตัวข้างล่างเนี่ยตัวโบนัสคูณเนี่ยมันเป็นสักห้าหรือสิบเนี่ยเนาะมันก็ทำให้เรามีโอกาสได้โบนัสสูงขึ้นนะ อ่าถือว่าเป็นการซื้อ free spin ที่คุ้มค่านะสำหรับเกมนี้นะครับ นี่ผมก็ลงทุนมา สามร้อย บาทนะครับเป้าหมายของเราเนี่ยเรามีทุน สามร้อย ใช่ไหมเราก็หวังกำไรสัก สามร้อย บาทก็คือหนึ่งเท่าตัวเนี่ยก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับ อ่าสำหรับคนไหนยังไม่มีแนวทางการเล่นนะครับวันนี้ผมก็มาแนะนำแนวทางการเล่นเบื้องต้นนะ มาในรูปแบบของการซื้อ free spin นะครับคนไหนสนใจอยากได้สูตรแล้วก็อยากได้รับคำแนะนำเพิ่มเติมนะครับก็สามารถทักแชทข้อความเข้ามาหาเราได้เลยนะครับ โดยที่เกมนี้เนี่ยมันลงทุนไม่แพงด้วยเนาะสามร้อย บาทนะครับวันนี้ก็มาแนะนำแล้วก็รีวิวเกมพร้อมกับการดูสูตรให้กับเพื่อนๆนะครับเผื่อเพื่อนๆคนไหนคนใหม่เนี่ยหรือมือใหม่เนี่ยสนใจนะครับ อยากลองซื้อ free spin ดูบ้างเนาะก็ ทักแชทข้อความเข้ามาหาเราได้นะสอบถามเราได้นะครับ อ่าตอนนี้เนี่ยเราได้มา สามพัน กว่าบาทแล้วนะครับต้องบอกอย่างนี้เนาะถือว่าอันนี้เนี่ยเข้าโบนัสใหญ่ดีเลยนะครับตอนแรกเนี่ยเราตั้งเป้าไว้สามร้อยบาทใช่ไหมนี่ก็ถือว่าเขาเรียกว่าสูตรติดนะ ต้องบอกว่านี่ได้โบนัสก้อนใหญ่เลยนะครับลงทุนแค่สามร้อยบาทเท่านั้นนะ อย่างที่บอกนะผมก็พยายามแนะนำเกมแล้วก็เลือกเอฟเฟกต์เกมที่มันได้โบนัสดีๆมารีวิวให้กับเพื่อนๆนะครับนี่ได้มา สามพันสี่ร้อยห้าสิบห้า บาทนะครับ อ่าอย่างที่บอกเราต้องมีแนวทางการเล่นนะสูตรเนี่ยมันเป็นคู่มือ แต่ถ้าเรามีแนวทางการเล่นอย่างเดียวแล้วเราไม่ดูสูตรไปด้วยเนี่ยมันก็เหมือนเราปิดตาข้างนึงเนาะเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเอาแนวทางการเล่นของเราเนี่ยไปปรับใช้ยังไงใช่ไหมโอเคแหละตอนนี้ผมมีแนวทางการซื้อ free spin และอ่าผมมีเงินสามร้อยด้วย ผมก็ต้องต้องการสูตรด้วยนะเพราะว่าดูว่าโบนัสของเกมนั้นเนี่ยมันจะออกตอนไหนใช่ไหม อืมวันนี้ก็มาแนะนำให้กับเพื่อนๆดูนะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจนะก็สามารถทักแชทข้อความเข้ามาหาเพจเราได้เลยนะครับแล้วก็ฝากติดตามเพจเราด้วยนะ เพจเรานี่ก็พยายามทำคลิปแนะนำแนวทางเกมแล้วก็วิธีการใช้สูตรเนี่ยเป็นคำแนะนำให้กับเพื่อนๆเรื่อยๆเลยนะครับคลิปของเรานี่ก็พยายามทำออกมาหลายรูปแบบเนาะเผื่อเพื่อนๆเนี่ยหลายๆคนนี่อาจจะเป็นสายซื้อ free spin มั่งหรืออาจจะเป็นสายชอบปั่นนะครับก็พยายามทำมา support ให้ได้หลายรูปแบบนะครับยังไงก็ฝากติดตามเพจเราด้วยเนาะวันนี้ก็มาในรูปแบบของการซื้อ free spin นะเห็นหลายคนชอบสอบถามเข้ามาว่าซื้ออะไรยังไงนะครับวันนี้ผมก็มาแนะนำให้แล้วกันเนาะสำหรับเกม Egypt Book เพราะว่าลองแล้วมันดูว่าได้ โบนัสดีนะครับแล้วก็ลงทุนไม่แพงเนาะ ก็แค่สามร้อยบาทเท่านั้นนะครับก็เหมือนเรากำตังเข้าไปสามร้อยเอ้ยหวังโบนัสได้สักอีกสักสามร้อยก็พอวะอะไรแบบนี้เนาะ แต่นี่มันก็ได้เกินเป้ามาเยอะนะครับ แต่ถ้าได้เกินเป้าก็ไม่จำเป็นต้องไปทอนเขานะไม่ใช่แบบโหได้ สามพันเว้ยแต่เราตั้งเป้าสามร้อยก็ปั่นไปต่อให้มันเหลือสักสามร้อยแบบนี้ก็ไม่เอานะครับมันได้เยอะแล้วก็ก็ดีนะครับเนาะ นี่เราก็สิบเก้า free spin ใช่ไหมเราได้มา สามพันเก้าร้อยสอง บาทนะครับผมสำหรับคลิปนี้วันนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจนะอยากได้สูตรไปดูแล้วก็อยากได้รับคำแนะนำเพิ่มเติมนะครับก็สามารถทักแชทข้อความเข้ามาหาเราได้นะครับแล้วก็ฝากติดตามเพจเราด้วยนะว่าคลิปต่อไปเนี่ยเราจะมาทำคลิปนำเสนอวิธีการใช้สูตรแล้วก็แนวทางของการเลือกเกมเบื้องต้นเนี่ยในรูปแบบไหนนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ไปแล้วบ๊ายบาย